คำว่า enjoy ไม่ใช่ adjective นะครับ แต่เป็นกริยาที่แปลว่า ชอบ รู้สึกเพลิดเพลิน แต่ระวังการใช้หน่อยนะครับ คุณจะพูดว่า I enjoy หรือ I enjoy with my friends ไม่ได้นะครับ ไม่ถูก ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะมาใช้คำว่า enjoy อย่างถูกต้องครับ ไม่ยากครับ ถ้าอยากจะบอกว่ารู้สึกสนุกสนานมาก อย่าบอก I enjoy แต่พูดว่า I enjoyed myself แทน พูดง่ายๆครับ ต้องมีอะไรตามหลังคำว่า enjoy อยู่เสมอ เช่น I enjoyed myself ผมรู้สึกเพลิดเพลิน She enjoyed herself เธอมีความสุขมาก We enjoyed ourselves พวกเราสนุกสนานกันมาก พวกนี้ที่อยู่ท้ายประโยค myself herself ourselves เรียกว่า reflexive pronouns ครับ ลองศึกษาในตำราไวยากรณ์ภาษาอังกฤษได้เลยครับ การสร้างประโยคแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่น้อยคนที่นำมาใช้อย่างถูกต้อง และ adjective จาก enjoy คืออะไรครับ ก็เป็นคำนี้ครับ enjoyable เช่น The movie was enjoyable ภาพยนตร์เรื่องนั้นสนุกมาก